สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแกะกล่องดูนะครับ คือ ผมได้ลองสั่ง ของจากเมืองจีนนะครับ เป็นครั้งแรก ก็เลย เอามาแชร์กันให้ดู อันนี้ผมปาด ใช้คัตเตอร์ปาดแล้วนะครับ เพราะ ตัดคนเดียวมัน แกะยากนะครับ ลักษณะกล่อง ส่งมาทางเรือนะครับ ใช้เวลา เกือบ20 วันนะครับ ดูข้างในกัน นี่นะครับ เป็นฮับมอเตอร์ ขนาด 16 นิ้วนะครับ 16 นิ้วนี่เทียบสเปคของมอเตอร์ไซค์ก็ 12 นิ้วนะครับ 16 นิ้วเป็นสเปคของ พวก จักรยานนะครับ จักรยานเขาจะวัดรวมยาง ได้ 16 นิ้ว อันนี้คือ ถ้าเทียบมอเตอร์ไซค์ก็คือ 12 นิ้วนะครับ 18 โวลต์ 800 วัตต์ ผมไม่เน้นความเร็วมากนะครับ ก็จะเอามาทำ3ล้อ เอาให้แบบ ผู้สูงอายุขี่ได้นะครับ ไม่ต้องเน้น เร็วมาก สำหรับนี้ก็น่าจะเพียงพอนะครับ คันเดิมผมมัน 500 วัตต์นะครับ มันก็แรงพอได้แล้ว แต่ทีนี้ ไหนๆซื้อแล้วราคามันต่างกันนิดเดียวก็เลยกระเถิบขึ้นมาเป็น 800 วัตต์ นะครับ ยางโดยรวมโอเคครับ แล้วก็ ตรง ล้อนี่ มันรู้สึกว่าจะเป็นเหล็กนะครับ จะเป็นเหล็กจะดีกว่ารุ่น ก่อนๆรุ่นอันเดิมของผมที่ใช้นั่นมันเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ ขอบรู้สึกว่าจะอ่อนนะครับ เวลางัดยางเวลาอะไรแล้ว ขอบมันบี้มันแตกนะครับ อันนี้เขาพัฒนามาใช้เป็นเหล็กรู้สึกว่า มันน่าจะใส่ยาง Tubeless ได้นะครับ สังเกตมันจะมีบ่า นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นบ่า ไว้ให้ขอบยาง Tubeless คือผมจะลองดูว่าได้ไม่ได้เดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีนึง มา อัปเดต อีกหน่อยนะครับ ก็คือ อันนี้คือใส่แล้วนะครับ ใส่ยางเรียบร้อย นะครับ เป็นยาง Tubeless นะครับ ยางเรเดียนยาง Tubeless ไม่มียางในนะครับ ไม่ใช้ยางใน <coughs> ก็ นี่ครับแปลงเอา จุ๊บใส่ยากเหมือนกันนะครับเพราะ รูที่สำหรับกระทะอันนี้รูที่เขาเจาะมามันรู10 มิลนะครับ เพราะกระทะนี้ไม่ได้ทำมาไว้สำหรับ ยาง Tubeless นะครับ เขาทำมาไว้เพื่อยาง ชนิดนี้นะครับ300ขอบ16นะครับ อันนี้คือ ยาง ไซส์ตามที่ โรงงานเขากำหนดมาเลยนะครับจะไซส์นี้ นะครับ ยางจะเบากว่าแล้วก็ เล็กกว่านะครับ อันนี้ต้องใช้ยางใน ประเด็นคือบ้านเรา หายางไซส์นี้ยากมากๆนะครับ แล้วก็ เขาไม่ผลิตในประเทศ แล้วถ้าซื้อจากต่างประเทศก็ แพงนะครับเขาไม่ให้นำเข้าอีกต่างหาก นะครับ ก็ เป็นปัญหาสำหรับเราๆนะครับก็เลยต้อง มา ออกในลักษณะนี้นะครับ หาทางออกมาในลักษณะนี้อันนี้คือ ยางบ้านเรานะครับ นี่ครับ <coughs> นี่คือไซส์ที่ เล็ก หน้า ความกว้างของ ยางเล็ก ที่สุดเท่าที่ผมจะหาได้แล้วนะครับมันมีแค่นี้นะครับ90 90 12นะครับ ลอง เอาน้ำ แชมพูมา ทดลองเช็ครั่วแล้วนะครับไม่รั่วทั้งหัวจุ๊บทั้งขอบ นะครับ สำหรับท่านที่จะทดลองทำแบบผมก็ ระวังด้วยนะครับ ที่ผมก็ไม่รับประกันนะครับว่ามันจะปลอดภัยไหมขอบยางมัน รองรับ แรงลมต่างๆไหวไหม อย่าสูบจน แข็งจนเกินไปนะครับเกินโหลดเกินกำลังเพราะเห็นเป็นข่าวอยู่บ่อยๆเรื่องยางระเบิดใส่ เวลาสูบนะครับส่วนใหญ่จะเป็นรถไถเนาะที่เขาสูบ ยางเก่าๆนะครับมันระเบิด อันนี้ยางใหม่นะครับ ก็มาลักษณะนี้ ประมาณนี้นะครับก็เอามาให้ ดูได้ชมกันว่า ดัดแปลงก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็ จะสั่งขอบ ตัวนี้ มาใส่ วงเก่าของผมเหมือนกันนะครับของผมขอบเก่าเป็นอลูมิเนียม ผมก็จะสั่งเฉพาะขอบนี้เขาก็มีขายนะครับ จีนมีขายทุกชิ้นส่วนนะครับในฮับ ทั้งขอบ ทั้งฝาครอบทั้งแกนทั้ง อะไรต่างๆนานาในฮับเนี่ยมีทุกชิ้นนะครับ เสียไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีอะไรนะครับพี่จีนมีให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ก็ฝากอีกหน่อยนึงก็อันนี้ก็จะเป็น เบาะนะครับ เบาะที่นั่ง นะครับ อันนี้ก็สั่งจากที่จีนมา ที่สั่งเพราะว่าผมหาในไทยไม่ได้นะครับ หาอยู่หลายวันแล้วก็หาไม่ได้จน ไม่รู้จะหาทางออกที่ไหนก็ต้อง หันไปหาที่จีนอีกนะครับ ก็ร้านเบาะแถวต่างจังหวัดเขาก็ไม่รับทำนะครับ แล้วก็ เป็นนักประดิษฐ์นัก DIY อย่างเราก็ไปคุยกับ ร้านที่เขารับทำของต่างๆ ก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ เพราะ เราจะเหมือนเราเรื่องมากเลยยังไงก็ไม่แน่ใจ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆประสบปัญหาเหมือนผมบ้างหรือเปล่านะครับ ก็เลยต้อง อันไหนทำเองก็ทำ อันไหนทำไม่ได้ก็ หาซื้อ เอานะครับ ก็นะครับ ก็เราต้องทำใจนะครับ สินค้าจากจีน ก็ต้องเป็นเกรดตามที่ เราต้องยอมรับ สภาพนะครับ เพราะถูกด้วยดีด้วยมันก็ น่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับ ก็ดีระดับหนึ่งนะครับ ไม่ถึงกับว่า เป็นวัสดุที่ ปานกลางนะครับ แล้วก็สีนี่ผมมาเก็บเองนะครับ ตอนมาถึงใหม่ๆก็ถลอกมั่งน็อตหลุดมั่งอะไรมั่งก็ ข้ามน้ำข้ามทะเลมานะครับ ก็ทำใจ ต่อไปก็ว่าอันต่อไปก็คิดว่าน่าจะ หาวิธีหาวัสดุมาลองทำ เองนะครับ ก็ สั่งมาจาก ต่างประเทศมันก็เสียค่าใช้จ่ายค่าขนส่งเนาะ นะครับ ให้กลไกนะครับ กลไก ก็ง่ายๆเนี่ยนะครับ เบาะสำหรับเลื่อน นะครับ เลื่อนให้ตรงช่อง แล้วก็ล็อก ครับ ก็ ประมาณนี้เนาะ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ สั่งของจากจีน นักประดิษฐ์เรา ทางไม่ตันนะครับ ก็มีทางให้เราประดิษฐ์ให้เราทำให้เราแสวงหา ทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ วันนี้ก็คงจะฝาก เอามาโชว์แต่เพียงเท่านี้ อ่ะก็ อยากจะ ย้ำอีกทีก็ ไอ้เรื่องจุ๊บเล็ดนี่นะครับ ถ้าท่านไหนที่ซื้อ กระทะที่มันเป็นจุ๊บเล็ดอยู่แล้วรูห้ามไปคว้านนะครับ คือรูมันเฉพาะของเขาอยู่แล้ว เจาะดึงได้พอดีแต่เฉพาะ ล้อแบบที่ผมสั่งมานี่เท่านั้นนะครับ รูมันจะเล็กมาก ดึงไปจุ๊บก็ขาดนะครับ เพราะมันเล็กมากมันรูแค่10 มิล ปกติรูทั่วไปมันจะต้องอย่างน้อย อย่างน้อยมันจะต้อง ประมาณนี้นะครับนี่นะครับ12 มิลนะครับสำหรับจุ๊บลมจุ๊บเหล็กนี่นะครับ เพราะตรงคอนี่มันจะ คอยางที่ จะอยู่กับขอบกระทะตรงนี้มัน15 มิลนะครับ ชัดไหมครับนะครับ คอตรงคอเนี่ยจะ15 มิลรูจะอยู่ที่12 มิลนะครับ ถึงจะพอดีถ้ามากกว่านี้หลวมนะครับหลวมแล้วยางก็ ลมก็จะออกจะรั่วนะครับ ก็ ฝากไว้ แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับที่รับชม